สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่ติ๊กสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กฟักทองเนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า เค้กฟักทองง่ายๆค่ะพี่น้อง พี่พี่ติ๊กจะใส่เค้กอ่าวานิลาสองแผ่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กจะตัดขอบค่ะพี่น้อง ตัดขอบ ตัดขอบเค้กนะคะให้มันมนๆจักหน่อย แล้วบัดนี้พี่ติ๊กจะตัดข้างล่างเนาะค่ะ ตัดขอบข้างล่างออกเนาะค่ะพี่น้อง เค้กอ่าฟักทองเขาเจ้านิยมเฮ็ดขายในเทศกาลอ่าฮาโลวีนค่ะพี่น้องแล้วก็ช่วงเทศกาลนี้ค่ะแบบว่าบอกอ่าฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ฟักทองก็จะเริ่มออกจั่งซี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดเค้กฟักทอง หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่ติ๊กก็จะลงบัตเตอร์ครีมสีขาวเนาะค่ะพี่น้อง การลงบัตเตอร์ครีมพี่น้องอันอ่าฟักทองเนี่ยบ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้มันมันมันเรียบมันเนียนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอ่าเพราะว่าฟักทองมันก็บ่ได้เรียบเนียนเนาะจ้ะเนาะ เวลาพี่ติ๊กสเปรย์สีเสียมันก็สิมันก็สิมองบ่เห็นมันก็สิเป็นดูแบบฟักทองคือเป็นแบบว่าเป็นตะกุกตะกักจักหน่อยนะคะพี่น้อง พี่ติ๊กก็จะเอาบัตเตอร์ครีมมาเฮ็ดเป็นแบบแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดร่องนะพี่น้องเฮ็ดเป็นนูนๆจักหน่อย หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็จะใส่อ่าอ่าพลาสติกนะจ๊ะพี่น้องพลาสติกมาเฮ็ดให้มันอ่า มาเกลี่ยเกลี่ยเนื้อครีม ให้มันเข้ารูปค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่ติ๊กจะเฮ็ดเป็นร่องนะคะเนาะ หลังเอ่อบ่บ่จำเป็นต้องให้มันเนียนค่ะพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่พี่ติ๊กจะสเปรย์สีแล้วค่ะพี่น้องมันจะมองบ่เห็น จ้ะมันจะมองบ่เห็นค่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้คล้ายๆกับว่าเป็นคือกับลายฟักทองพร้อมค่ะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็จะเน้นเนาะค่ะเนาะเน้นขอบหม้องเป็นร่องฟักทองค่ะพี่น้องเน้นสีให้มันให้มันเด่นเนาะค่ะเนาะให้มันดูเป็นคือกับเป็นร่อง ใส่สีส้มเนาะจ้าหม้องร่องมันน่ะพี่ติ๊กจะใส่สีน้ำตาลค่ะพี่น้องสเปรย์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเอาให้มันออกแบบออกอ่าส้มๆออกน้ำตาลจักหน่อยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่ติ๊กก็จะใส่สีเขียวมาบีบให้เป็นขวานฟักทองค่ะพี่น้อง อ่าฟักทองอยู่อเมริกาเนี่ยจะเป็นสีส้มเด้อค่ะเด้อ สีส้มบ่คือบ้านเราเดะบ้านเราจะออกเขียวๆดำๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ออกเขียวๆแบบเข้มๆจักหน่อยจั่งซี้นะจ้ะอยู่นี่ฟักทองสิเป็นสีส้มจ้า เขาเจ้านิยมมาแบบเอามาแต่งในอ่าเทศกาลฮาโลวีนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่ติ๊ก